สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ตรงมุมโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยฟิล์มจะมาอัปเดต lipstick ทั้งหมดที่ฟิล์มใช้อยู่ในปี 2023 นะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าฟิล์มไม่ได้มาอัปเดตนานมากนะคะ ในมุมนี้แต่ว่าวันนี้เราจะมาให้ดูแค่ lipstick นะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยฟิล์มชอบ lipstick บ่อยมาก เพราะว่าฟิล์มชอบชวนไปเซ็นทรัลใช่ป่ะบอกว่าพี่ฟิล์มไปดูลิปกันแล้วสุดท้ายเป็นไงฟิล์มก็กะแค่แบบพาไปเฉยๆ สุดท้ายตัวเองได้มาทีนึงแบบ 2-3 แท่งอะทุกคน ใครติดตาม IG ฟิล์มอยู่ก็คือจะเห็นว่าฟิล์มอะลงเครื่องสำอางบ่อยมากเพราะว่าไปช็อปกับฟิล์มนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ได้ลิปมาใหม่อีกแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตแล้วก็ให้ดูกันด้วยว่าตอนนี้ฟิล์มใช้รุ่นไหนสีประมาณไหนอยู่นะคะ เผื่อบางคนแบบอยากได้สีแบบที่ฟิล์มใช้ก็มารอฟังในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็ดูให้จบกันด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีแบบไหนกันบ้าง นี่นะคะทุกคนก็จะเป็น lipstick ของฟิล์มทั้งหมดก็จะมีตรงนี้กับตรงนี้นะคะโซนตรงนี้คือเพิ่งได้มาใหม่เลย ช่วงนี้ไปช็อปกับฟิลหนักมากก็คือจะมีตรงนี้เพิ่มออกมานั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างบนก่อนละกัน ขอแบบว่า swatch พวกสีที่ฟิล์มใช้บ่อยๆละกัน อย่างอันนี้ช่วงตอนแบบว่าม.ปลายใช้บ่อยมาก นี่ไม่มั่นใจว่ามันคือของยี่ห้ออะไรอะ No 7 Number 7 เห็นไหม อันนี้คือได้มาตอนช่วงวันเกิดนะคะ นี่เลย อยากจะบอกว่าอันนี้ใช้บ่อยนะ มาเดี๋ยวจะสวอตให้ดู เนี่ยฟิล์มชอบเนื้อประมาณนี้นะคะ แล้วสีก็คือถูกใจมาก ดูสวยนะว่าไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวฟิล์มจะบอกชื่อสีไว้ให้ตรงมุมข้างบนของคลิปนะคะ อ่ะสีเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ไปก่อน นี่เป็นประมาณนี้ บอกเลยว่าดี สมมติแบบถ้าเราเกลี่ยๆใช่ปะเนี่ยน้องก็คือจะเป็นประมาณนี้ ก็คือไม่เข้มตอนม.ปลายก็เลยใช้ไปโรงเรียนได้นะคะ คือแบบเมื่อก่อนตอนเรียนอ่ะมันไม่เหมือนสมัยนี้ไงที่แบบว่าแต่งหน้าฉ่ำๆได้ของเราคือแบบยังต้องแอบทาลิปอยู่เลยอ่ะ ส่วนอันนี้ของ E2D ทุกคน ก็คือจำสีไม่ได้แล้ว แต่อันนี้คือเหมือนจะต้องซื้อเคสแยก เนี่ยเพราะว่ามันถอดได้แบบนี้ อ่ะอันนี้ก็ใช้บ่อยเพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะแอบใกล้เคียงกันอยู่นะ เนี่ย เห็นปะ อันนี้ก็คือพอเกลี่ยแล้วน้องก็คือสวยเหมือนกัน นี่เห็นปะคือฟิล์มจะใช้สีโทนประมาณเนี้ย รู้สึกว่ามันเป็น feel แบบ everyday look เดี๋ยวอันนี้ถ้าจำสีได้เดี๋ยวจะมาบอก แต่ว่าอันนี้เป็นของ E2D นะคะ มาต่อมาต่อ อุ้ยตรงนี้หายไปไหนช่องนึง อ่ะ ต่อไปอันนี้ Innisfree จำได้ว่าแกะมาจากกล่องสุ่มนะคะ ที่พี่ตาลสั่งมาแต่ว่าสีไม่ค่อยแบบถูกใจฟิล์มเท่าไหร่ เพราะว่าปกติไม่ค่อยชอบใช้สีส้มแบบเนี้ย แต่ว่าเนื้อมันก็ดีนะ เนี่ยมันเป็นเนื้อมันๆ อารมณ์แบบลิปมัน อันนี้คือคงไม่ต้องเกลี่ยมั้ง มันก็จะเป็น feel ส้มประมาณนี้เลย แต่ว่ามันก็ดูสุขภาพดีแหละ ถ้าใครเป็นคนแบบว่าผิวสว่างอมชมพู แต่ฟิล์มเป็นคนแบบว่าผิวแบบขาวอมเหลืองอะ่ะ มันก็เลยแบบไม่ค่อย match ต่อไป2อันนี้เดี๋ยวโชว์เป็นลิปละกันเพราะว่าอีกแท่งหนึ่งมันจะเป็นคอนซีลเลอร์อันนี้เป็นลิปของมูจินะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหม ฟิล์มใช้เป็นนี่เลยเป็น pink beige มาดูกัน นี่คือน้องแบบมินิมอลใจมาก เนี่ยคือแบบสีมันใกล้เคียงกันหมดเลยทุกคนความผู้หญิงอะ อันนี้ก็คือจะเป็นประมาณนี้ของมูจิแท่งนี้ไม่มั่นใจว่ากี่บาทแต่ว่าดีไซน์เขาคือแบบน่ารักมากเลยนะมันดูมินิมอลจริงๆ มาต่อมาต่อ อันนี้ฟิล์มเชื่อว่าเมื่อก่อนแบบเขาฮิตมากเลยนะไอ้ยี่ห้อเนี้ย โฮลิกะเนี่ย เป็น Water Drop นะคะ อันนี้สีอะไร ไม่มั่นใจมาดูกัน ชึบแต่มันจะมีปัญหาที่แบบว่าหมุนแล้วแบบเก็บไม่ค่อยได้อะใครเป็นปะฟิล์มเป็นอะ นี่ น้องก็จะเป็นส้ม feel นี้คือเมื่อก่อนแบบเรายังเลือกสีเล็บไม่ค่อยเป็นทุกคนก็เลยจัดส้มนี้มาไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่แต่ว่าก็สวยอยู่นะ ก็ได้อยู่แต่เนี่ยเห็นปะหมุนอะมันหมุนเก็บลงไม่ค่อยได้ทุกคนเนี่ยนะติดอีกแหละเนี่ยก็ต้องเอานิ้วกดหน่อย ชึบ มาเลอะนิ้วอีก ต่อไปยิปแซงบิวตี้ ก็คือมี2แท่งทุกคน อันนี้อยากจะบอกว่าดีไซน์เขาสวยแบบสวย อันนี้จะเป็นคอเก่าอันนี้ตัวใหม่แต่ไม่แน่ใจว่าเขาออกมาใหม่อีกไหมเพราะว่าฟิล์มไม่ค่อยแบบว่าใช้ของยิปแซงเท่าไหร่แต่สีนะเขาเรียกว่าความผิดพลาดได้ไหมความผิดพลาดแหละ คือไปซื้อตอนอยู่สนามบินเหมือนตอนนั้นน่าจะไป เวียดนามมั้งดูสีดิอะไรอะคิดอะไรอยู่ อ่ะดูกัน โอ้ โอ้โหสิ้นหวังมากสีอะไรอะ จำได้ว่าเหมือนตอนนั้นแบบเลือกไวไปหน่อยแบบ ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ซื้อสีนี้ คือมันมีความแบบม่วงๆช้ำๆ แต่ว่ามันต้องเกลี่ยแบบทาน้อยๆอะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็น feel แบบอย่างเงี้ย ไม่ได้ไหมแต่อันเนี้ยฟิลรู้สึกว่าถูกใจอยู่อันนี้คือไปซื้อที่พารากอนทุกคน นี่อันนี้เป็นเบอร์07หรือเปล่านี่เลย07มาดูกันซิ07เป็นไง อันเนี้ยน่าจะโอเคขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้สีน้องอันนี้คือใช้ไม่ค่อยบ่อยทุกคนยังดูใหม่กริบอยู่เลย แต่ว่าพอเกลี่ยแล้วก็คือ ชอบตอนมันแบบว่าเกลี่ยๆทุกคนสีมันไม่ได้เข้มมากนะคะก็จะได้ประมาณนี้ของยิปแซงสองสีนี้คืออันนี้ดีกว่าอันนี้เดี๋ยวขอบอกสีไว้ก่อนเลยเผื่อบางคนแบบจะได้ไม่พลาดแบบฟิล์ม มันคือสี67ใช่ไหม เนี่ยทุกคนคือตอนนั้นแบบผิดพลาดมาก ก็เลยออกมาเป็นสีนั้นแหละแต่อันนี้ถือว่าโอเคเลยเบอร์07น่ารัก มาต่อมาต่อฟิล์มเป็นสาวก Dior อยู่นะ เดี๋ยวหยิบออกมาเลยละกันค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะอยู่ แล้วใครชอบ Dior ฟิล์มหรือเปล่า มีประมาณนี้ของ Dior ทุกคน กี่แท่ง 6 แท่งนะคะ เดี๋ยวฟิล์มขอเช็ดตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา swatch ให้ดูกันต่อ มาทุกคนมาต่อกัน ก็คือเดี๋ยวเริ่มจากที่เป็นแท่งๆแบบนี้ก่อน ที่เป็น feel แบบจิ้มจุ่ม อันนี้ก็คือจะเป็น ลิปอะไรอะจำไม่ได้เป็น primer อ่ะ นี่ทุกคน น้องจะเป็น primer จำไม่ได้ว่าอันนี้มันมีสีหรือเปล่า แต่ฟิล์มเอาเป็น 001 นะ อันนี้จะมีความแบบเหมือน gloss โอ้โห อ่ะ มาดูจ้า ชึบ เห็นไหม คือมันจะมีความแบบเงาเงาวิงวิง อาจจะมองยากนิดนึง แต่ว่าสวยนะ เนี่ยเห็นไหมมีความแบบวิงวิงน้องเป็น primer นี่ ก็โอเคนะ แล้วก็ต่อไปอันนี้จะเป็นลิปที่ฟิล์มแบบว่าเขาเรียกว่าไง เป็น Dior แท่งแรกของฟิล์มนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเบอร์ 351 ทุกคน นี่เลยนะคะ เป็นลิป Tattoo Color Tint แบบนี้ อันนี้ก็รู้สึกว่าแบบตอนนั้นมันก็สวย เนี่ย ก็โอเคนะทุกคน ฟิล์มรู้สึกว่าแบบแท่งแรกแล้วแบบมันประทับใจอันเนี้ย คือมีกับฟิลคนละแท่งเพราะว่าสีมันสวยมาก นี่เลยนะคะ น้องก็จะเป็น feel tint แล้วมันเกลี่ยง่ายมาก แต่ว่าทิ้งไว้นานแล้วเกลี่ยช้ามันอาจจะแบบติดไปแล้ว เพราะมีความติดทน เนี่ย เห็นปะพอเกลี่ยแล้วคือมันสวยนะ นี่เลย ต่อไปแบบแท่งเลยตั้ง4แท่ง ส่วนอันนี้ทุกคนก็จะเป็นแท่งใหม่ที่ฟิล์มเพิ่งได้มาเป็น lip glow นี่เลยนะคะ เป็นสีนี้ ก็จะเป็นสี 1947 มันออกมาพร้อมกับตัวที่เป็นลิปสีเขียวอะทุกคน ไม่รู้ว่าใครคุ้นไหม แต่ว่าฟิล์มใช้บ่อยเหมือนกันดูดิ ทู่แล้ว น้องจะเป็น feel แบบ เนี่ย มองออกปะ คือมันจะเห็นไหม คือสีน้องเป็น feel แบบบางๆ เนี่ย ประมาณเนี้ย สีน้องมีแค่นั้น แต่ว่ามันสวยมาก everyday look สุดๆ ปากดูสุขภาพดี ต่อไปอันนี้เป็นสครับทุกคน แท่งโปรดที่ใช้ก่อนนอน นี่ อันนี้ก็จะเป็น 001 เหมือนจะมีสีเดียวหรือเปล่า แต่ว่าน้องเป็น feel แบบเนื้อสครับนะคะ แต่ว่าทาแล้วก็จะมีความแบบชมพูนิดๆ เห็นปะ ชมพูนิดนึง แต่ว่านี้ใช้ดีมากทุกคนตื่นมาแล้วแบบปากสุขภาพดีเหมือนกัน ต่อไป2แท่งนี้คืออะไร งงมาก คือหน้าตาคล้ายๆกันเลย เนี่ยคือฟิล์มแบบซื้ออย่างเดียวไม่ค่อยดูหรอกว่ามันคืออะไร อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น balm อันนี้ก็ balm แต่แพ็กเกจคนละแบบ เอ๊ะ อ๋อ มันก็จะเป็นสีทุกคน อ่ะ นี่ เป็นไงล่ะ เจ้าของเองรีวิวเองงงเอง แท่งนี้ก็จะเป็นเบอร์ 001 อันนี้ 007 อันนี้จะเป็น feel แบบลิปมันทุกคน เนี่ย ลิปมันแบบมัน <laughs> มันแบบมัน <laughs> จะบอกว่าไงดี คือมันเป็นลิปไม่มีสีอะเนี่ย ก็จะเป็น feel แบบอย่างเงี้ย เห็นปะ มันโทนคล้ายๆกันหมดเลยนี่หว่า Dior ฟิล์มเลือกอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห แต่เนี้ย 07 ใช่ไหม น้องก็จะเป็นแบบนี้ น้องก็มีสี สีก็คือจะเข้มกว่าตัว 1947 ป่ะ เนี่ย ก็จะเข้มกว่า ดูสี เนี่ยแหละก็จะเป็นโทน Dior ที่ฟิล์มมีทั้ง 6 แท่งนะคะ อันนี้คือเซต Dior เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ มาทุกคนต่อไปเราจะมาดูเซตข้างหน้าตรงนี้กันบ้าง ขออวดแค่ 3 แท่งตรงนี้ก่อนละกัน แท่งสีดำเพราะว่าตัวริมๆอ่ะทุกคนฟิล์มไม่ค่อยได้ใช้พวกตรงนี้มันเป็นลิปมันปกติ 4 แท่ง มี Chanel 2 MAC 2 มาดูกันสีแท่งนี้สีเป็นไง เริ่มจาก Chanel นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 90 นะ อันนี้ฟิล์มได้มาช่วงปีก่อน ไม่แน่ใจว่าแท่งนี้แม่หรือฟิลซื้อให้ มาดูกัน ชุบ อุ้ยแต่แท่งนี้ฟิล์มใช้บ่อยดูมันทู่แล้วทุกคน คือมันแบบดีมาก ดีมากแบบมากมากมากนี่น้องเป็นเนื้อแบบอย่างนี้ ฟิล์มไม่ชอบใช้เนื้อ matte นะคะ จะเป็น feel แบบบางไม่ก็ feel แบบชายๆหน่อยแบบนี้ นี่คือมันน่ารักมากเลยนะ อันนี้คือ 90 ทุกคน แพ็กเกจเป็นแบบนี้บอกเลยว่าตำตำตำ คือดี อันนี้อยากจะบอกต่ออยากจะแนะนำ ต่อไปอันนี้มันจะเป็นสีออกแดงๆ เป็นเบอร์ 68 อันนี้คือแดงแบบแดงฉ่ำ คือตอนแรกเห็นก็คืองงมากว่าแบบใครมันเลือกนะ แต่พอทาจริงๆอ่ะมันสวยนะ มันไม่ใช่แดงแบบแป๋นแหลนนะทุกคน คือมันเป็นแดงที่เกลี่ยแล้วออกมาก็คือสวย สวยแบบมากด้วย อันนี้ก็คือใช้บ่อยเหมือนกัน แต่ว่าแท่งนู้นบ่อยกว่า มาดูกันต่อสำหรับ MAC นะคะ MAC ฟิล์มมี2แท่ง มันมีช่วงหนึ่งที่ฟิล์มรู้สึกว่าแบบมันโอเคอ่ะ ก็เลยซื้อมา ก็เริ่มจากเบอร์ 314 หรือเปล่า 314 นะคะ เริ่มจากแท่งนี้ก่อน มาดูกัน อุ๊ย แท่งนี้ไม่ค่อยได้ใช้ นี่ เนื้อเขาก็จะแบบอย่างเงี้ย แท่งเขาเป็นแบบเนี้ยทุกคน นี่นะคะ 314 สวย แต่ฟิล์มใช้น้อยเพราะว่าแท่งเนี้ยจะใช้บ่อยกว่า ดูจากสภาพเห็นปะ หรืออะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 930 น่าจะใช่ เดี๋ยวฟิล์มมองใกล้ๆให้อีกทีนึง คือตอนเนี้ยมองผ่านกล้องแล้วแบบมันเบลอๆนิดนึงนะคะ แต่แท่งนี้ก็คือทู่แล้ว ใช้บ่อยมาก นี่ สีจะมีความต่าง นี่นะคะ แต่มันก็สวยคนละแบบนะ เนี่ยเห็นปะ มันก็ถือว่าโอเคแล้วเป็นเนื้อที่แบบว่าทาแล้วไม่ตกร่องทุกคน อยากจะให้ลองนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูเซตลิปใหม่ๆกันมั่ง ก็คือจะเป็นเซตข้างหน้าตรงนี้ที่ฟิล์มเพิ่งได้มา เริ่มจากอันนี้ก่อน Oh My Tint อันนี้คือตอนนั้นเหมือนมัน 99 บาทฟิล์มก็ลองซื้อมาเล่นๆนะคะ ก็เลยได้เป็นเบอร์ 12 มาแล้วอยากจะบอกว่าเกลี่ยดีมาก เนื้อเหมือน velvet ปะ เนี่ยเอาเป็น velvet นี่ทุกคนนี่เลย Velvet and Smooth เบอร์ 12 อันนี้คือต้องแบบเกลี่ยตรง ปากขวดมันนิดนึง นี่คือเนื้อมันดีมากเป็น velvet ที่ทาแล้วไม่ตกร่องปาก คือฟิล์มถูกใจเพราะปกติจะแบบไม่ค่อยใช้เนื้อ velvet นะคะ แต่ว่าอันนี้คือต้องยอมให้เขาเพราะว่าสีสวยแล้วก็ไม่ตกร่อง เกลี่ยง่ายด้วย นี่เลยฟิล์มก็พกติดตัวอยู่นะ บางทีก็คือจะไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางที่แบบว่าเวลาเราไปทริปข้างนอกฟิล์มจะเอาแท่งนี้ไป ต่อไปอันนี้ได้มาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อช่วงกลางอาทิตย์ที่แล้ว นี่เลยนะคะ ได้มา2แท่งทุกคน อันนี้เบอร์ 01 กับอันนี้ 05 อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยี่ห้ออะไรอ่ะ BNB หรอ ใช่ไหม นี่ คือแพ็กเกจสวยมากนะ มันแบบเกาหลีเกาใจ มาจ้ามาดูกัน อันนี้สีสวยมากเพราะว่าฟิล์มแกะออกมาใช้แล้ว โอ้โห สวยไหม สวยไหม คือฟิล์มรู้สึกว่ามันสวยนะ เนี่ย สวยมาก สวยมากเลย อุ้ย สวยมากอะ ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนแล้ว เนื้อก็คือเป็นเหมือน tint เกลี่ยแบบง่ายมาก มันมีพวก matte อะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่ว่าฟิล์มเลือกมาเป็น tint เพราะว่าส่วนตัวชอบ tint เนี่ย ต่อไป อันนี้คือ ขอไม่แกะได้ไหมอะ คืออยากเก็บไว้ก่อนอะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มจะหาภาพประกอบมาให้นะ นี่ อันนี้คือขอเก็บไว้ก่อนยังไม่อยากใช้ ต่อไป Romance นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Zero Velvet Tint เป็นเบอร์ 23 คือเดี๋ยวนี้ตามห้างคือ Romance หายากมาก มาดูกัน อันนี้คือใช้แบบเยินแล้ว เยินแบบเยินเลย ใช้แบบ everyday look ในทุกๆวัน ติดตัวตลอด แต่ถ้าวันไหนหาไม่เจอก็ไม่รู้ว่าไปยัดไว้ในกางเกงตัวไหนนะคะ ก็เลยอาจจะใช้แท่งอื่น อ่ะ เนี่ย เป็นเนื้อแบบเนี้ย โอ้โห สวยไหม สวยนะ นี่เลยเบอร์ 23 อารมณ์เหมือนคริสต์มาสนิดนึง เพราะว่าตรงเนี้ยจะเป็นสีแดง ฝาเขาสีเขียว แต่ว่ามันดีมาก ราคาแบบ 200-300 อะทุกคน แต่ว่าสีที่ได้ เกินไปปะ ชอบนะ แท่งนี้คือชอบ จริงๆฟิล์มยังมีโรแมนแท่งอื่นอีก แต่ว่าฟิลเอาไปแล้ว แล้วก็หายไปไหนเราก็ไม่รู้ อ่ะ ชึบต่อไป Peripera แท่งใหม่ เป็นคอลเลกชันน้องโบที่แบบว่าใน Facebook แชร์กันเยอะมาก แล้วฟิล์มกับฟิวก็จัดกันมาคนละแท่งนะคะ ตอนแรกฟิล์มกะแบบไม่เอาละ แต่สุดท้ายก็คือแพ้ความน่ารักเนาะ มีโบแค่นั้นแหละ อันนี้ที่ได้มาเป็นเบอร์ 14 นะคะ นี่ก็คลิปนี้ที่ฟิล์มเปิดคลิปนั่นแหละ ฟิล์มใช้อยู่เบอร์ 14 อ่ะ มาดูกัน อันนี้คือแบบไม่อยากให้ข้างบนน้องเลอะ มาดู มาดู นี่เบอร์ 14 โอ้โห น่ารักมาก เสียงก็คือสั่นแล้ว โอ้ย เอาเลอะเลย อ่ะ ก็คือแบบมันน่ารักมากทุกคน ยิ่งน้องมีโบอีกอะ แล้วสีน้องแบบดันน่ารักอีก เกินไปมาก เกินไปไหม ส่วน 2 แท่งสุดท้าย ก็จะเป็นนี่เลยของ U-Star ทุกคน Collection Disney Princess นะคะ เหมือนจะมีเจ้าหญิงแค่ไม่กี่องค์นะ อย่างเบลที่ฟิล์มยังไม่แกะเพราะว่าฟิล์มแกะแอเรียลมาใช้แล้ว สีก็คือจะมีความต่าง อันเนี้ยจะเป็นนุ่มเด้งใบสดใสของเบลนะ แต่ว่าถ้าเป็นของแอเรียลแท่งเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบว่าสีสุขภาพดี แล้วมันเป็นลิปมันทุกคนฟิล์มได้มาแท่งละ 78 บาท ดูดิ โอ้โห คือเพิ่งได้มา คือน่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวทาให้ดู เนี่ยน้องจะเป็น feel เนี่ย เป็นลิปมันที่มีสี ก็คือใช้แล้วสุขภาพดีจริง แล้วมันเข้ากับหน้าฟิล์มด้วย คือมันน่ารักน่าใจสุดๆ หลักๆคือเราอ่ะมันเป็นทาสรักแบบว่าการตลาด อะไรที่น่ารักฟิล์มซื้อหมด อย่างแอเรียลก็คือตอนไปถึงอ่ะ มันเหลือแท่งสุดท้ายทุกคน มันทำมาเพื่อฟิล์มหรือเปล่า นี่เลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นลิปที่ฟิล์มได้มารีวิวแล้วก็เปิดกุให้ดู ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วฟิล์มก็ลบแขนไปแล้ว3รอบ นี่เลยนะคะ เซตนี้สวยเหมือนกัน นี่เลยอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ไปตัดสินใจว่าแบบเอ๊ะสีไหนเหมาะกับเรา แต่ฟิล์มเป็นคนผิวแบบขาวอมเหลืองนะคะ สีพวกนี้ก็เลยจะเหมาะกับหน้าฟิล์ม ฟิล์มก็เลยเลือกใช้สีประมาณนี้ หรือใครมีแนะนำหรือว่าเอ๊ะอยากให้ฟิล์มแบบว่ารีวิวอันไหนเป็นพิเศษหรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ฟิล์มก็ได้มาอัปเดต lipstick นะคะในปี 2023 ของฟิล์มเรียบร้อยแล้วว่าตอนนี้เนี่ยฟิล์มมีลิปแท่งไหนที่ใช้อยู่นะคะ แต่อยากจะบอกว่าช่วงเนี้ยจะใช้เป็นเซตนี้เลยที่เพิ่งรีวิวไปล่าสุดเนาะอันนี้อยากจะบอกว่าเซตเนี้ยดีมากสีก็คือแบบแจ่มมาทุกคนแล้วมันก็ไม่ตกล่องนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก อย่างอันเนี้ยเป็น Peripera ที่ฟิล์มใช้นะคะ อันนี้ก็คือสวยเหมือนกัน แล้วก็ท่านเพื่อนนะคะ อยากให้ฟิล์มเนี่ยมารีวิวเครื่องสำอางหรือว่าให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน งั้นสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของฟิล์มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย